ผลงานเราจะได้มาฉายในเทศกาลครั้งนี้
ก็เอ่อยินดีกับหม่อมหม่อมน้อยค่ะ เพราะจริงๆแล้วภาพยนตร์เรื่องนี้ช่างมันฉันไม่แคร์ก็นานมากแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด ใช่ป่ะ ปีอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ <laughs> ค่ะ ก็ก็ค่อนข้างนานแล้วก็ดีใจที่ที่หนังเรื่องนี้ถูกเลือกมาค่ะ
เรื่องนี้มันประมาณไหนครับมันเนื้อหาประมาณยังไงครับ
เอ่อช่างมันฉันไม่แคร์เป็นเรื่องราวของ เอ่อผู้หญิง ที่เป็นผู้กำกับหนังโฆษณาค่ะ แล้วก็ ไปพบรักกับผู้ชายขายตัว ค่ะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นหนังในยุคตอนนั้นที่ที่หม่อมน้อยทำออกมาก็ค่อนข้างฮือฮาพอสมควรเป็นหนังค่อนข้าง ใหม่สำหรับวงการภาพยนตร์เหมือนกันค่ะ
ปัจจุบันจะได้ดู
ค่ะก็ก็ ก็อยากให้ได้มีโอกาสมาดูสำหรับคนที่ชอบภาพยนตร์ไทยนะคะแล้วก็โดยเฉพาะแบบมีหนังเก่าๆในยุคหนึ่งที่เอ่อได้รับความนิยมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเด็กๆก็จะคนรุ่นใหม่ที่ชอบภาพยนตร์ไทยก็จะได้มีโอกาสดูหนังเก่าๆพวกนี้ด้วยค่ะ
อ่ะพี่นายกเชิญชวนแล้วกันค่ะมีหลายเรื่องเลยในหลายประเทศ
ค่ะ ค่ะก็ก็เป็นเทศกาลภาพยนตร์อาเซียนนะคะจริงๆไม่ใช่แค่ภาพยนตร์ไทยเท่านั้นก็จะมีหลายๆประเทศที่มาฉายให้เราได้ชมกันในช่วงนี้นะคะตั้งแต่วันที่แปดก็หวังว่าทุกคนที่ชื่นชอบแล้วก็เป็นแฟน ภาพยนตร์อยู่แล้วนะคะก็น่าจะได้มีโอกาสมาชมกันแล้วก็มีหนังดีๆน่าสนใจหลายๆเรื่องเลยทีเดียวก็เชิญชวนนะคะอย่างน้อยก็เป็นการสนับสนุนภาพยนตร์ไทยเราด้วยแล้วก็ภาพยนตร์ของโลกด้วยนะคะตอนนี้เรามีโอกาสที่ได้ออกมาข้างนอก แล้วก็ มาดูผลงานอะไรดีๆก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะคะ